เฮ้ย เขาหยอกเขาหยอก
อ๋อ
อ่ะอัปเดตคุณแม่ครับกี่เดือนแล้วครับ
อ่ะกี่เดือนแล้วอัปเดตหน่อย
ก็จะ7แล้วค่ะ
เออ
7แล้ว
เป็นไงบ้าง
เร็วมากเลย
เป็นไงบ้างหมอบอกว่า
เร็ว
แข็งแรงสมบูรณ์
ถ้าคุณแม่ ทำงานเยอะแต่คุณแม่ก็สู้ตายสุดฤทธิ์
ก็ วันนี้หมอเห็นก็ขอโทษด้วยนะคะ
จริงเหรอหมอให้พักแล้วเหรอ
เออ แบบเหมือน
ใช
ไม่ได้แบบ
คน่ท้อง
คนไม่ท้องใช่
ใช่เขาเดินไปเดินมาแบบใช้ชีวิตปกติมากเลย
เออ
คือก่อนหน้านี้นะทำงานเยอะแล้วก็มีอาการท้องแข็ง แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่าต้อง ไม่ถึงขนาด bed rest แต่ก็อยากให้แบบพักๆแล้วก็วันนี้ก็บอกว่าเอารถเข็นมาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นั่งรถเข็นเลย
ไม่ยอมไม่ยอมนั่งเอง
ก็เข็นได้แป๊บเดียวก็แล้วก็ลุกเดินเองอะไรเงี้ย
วันนี้เดินทั้งงานเลยนะคุณแม่เดินทั้งงานวันนี้เดิน
อะไรนะ
กี่หมื่นเก้าวันนี้
ทั้งงาน
เดินทางงาน
กี่
กี่หมื่น
เลย
หมื่นเก้า
เก้าคะ
กี่หมื่นเก้า
แล้ว
คุณแม่กลับบ้าน
แล้ว
ไม่ดูเลยค่ะพี่แจ๊ควันนี้ก็วันนี้ฝากโทรศัพท์ไว้เลยแล้วก็ไม่ใส่นาฬิกาด้วยจะได้ไม่เครียด
แต่นั้นดูสดใสมากเลยนะคะดูแบบ
ก็
พี่
แนนรู้สึกว่าแนทโอเคอ่ะคือแนทไม่ได้รู้สึกว่าแนทแบบ แนทรู้สึกว่า แนทแข็งแรงดี
แต่ยังไม่ได้เฉลยเพศอะไรอย่างงี้เนาะ
ก็เร็วๆนี้ค่ะ เดี๋ยวก็อีกไม่กี่วัน
ถามคุณพ่อดีกว่าจะโป๊แตกแล้ว
อ่ะคุณพ่อคุณพ่อ
คุณพ่อว่าไงฮะโอ้ยังไม่
พ่อโป๊แตก
คุณพ่อ
คุ้นเลยคุณพ่อ daddy
Daddy
daddy daddy อ่ะ จ๋า
อยากได้ลูกชายลูกสาวอะค่ะ
อ่า
เอาจริงๆตอนแรกสุด คือเอางี้ดีกว่าตอนแรกเราไม่เคยคิดว่าจะมีลูกใช่ไหมแบบ แต่งงานไปแล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจะมีวันนี้ แต่เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้นอยากให้เป็นผู้หญิงกับผู้ชายผมก็จะพูดมาตลอดว่าอยากเป็นผู้หญิงแต่คือเราไม่ได้คิดจาก reality ไงเราแค่คิดว่าแบบ มีน้องชายอยู่3คนก็เลยแบบมีผู้หญิงสักคนก็ดีอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงจุดนี้มันไม่สำคัญละมันแบบมันไม่เกี่ยว
คือจะชายจะ
เพศไหนก็ได้
ขอ
หญิงก็ได้เลยใช่ไหม
ชายหญิงได้หมด
ใช่ใช่ใช่คือถ้าเป็นผู้หญิง ก็มี เรื่องข้อดีของผู้หญิงแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็มีข้อดีของผู้ชายอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคุณแนทรู้ยัง
ดูแล
อ่า
แต่ยังไม่เฉลย
แต่ตัวเขาอะเขาก็เหมือนกับ เท่าที่เราฟังนะรู้สึกว่าตอนแรกคิดว่าเขาอยากได้ผู้หญิงแต่พอคุยกันเขาก็แบบเหมือนได้หมดเพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายอะก็จะได้วิ่งเล่นกับเขาได้แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องเลี้ยงยังไงแต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอะเขาบอกว่า
อ่า
ที่รักจริงๆแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเครียดมากเลยอะไอไม่อยากให้ลูกมีแฟนจนถึง18เลย
โอ้โห
30ไอก็จะเครียดถ้าเกิดลูกมีแฟนว่า30 เลยเหรอ
เออ คือ
เอา
พี่แจ๊ค30 เลย
นานไป
หนูก็แบบ
ไม่คือไม่มันพูดตอนพูดเล่นๆมันโอเคมันได้หมดไงแต่พอคิดเอาจริงอะแบบ เชี่ยมีแบบผู้ชายมาที่บ้านแล้วก็
ไม่ได้เลยนะ
เป็นอะไรเงี้ยคือแบบเรารับไม่ได้อะนึกออกว่าพอเราคิดจริงๆว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยคือแบบ
ถ้าหนูมีลูกสาวหนูก็จะเป็นห่วงลูกเลย แล้วก็เป็นห่วงแฟนอนาคตของลูกด้วย
โอ้ เขาต้องเจอ
ทำไมอ่ะพี่นาย
เขาต้องเจอพ่อแฟน
แล้วแนทอยากได้เป็น
ต้องผ่านด่านพ่อ
คือแบบดุ
เราต้องผ่านด่าน
ก่อนนะ
ดุมาก
แล้วแนท
ไม่คือเขาก็จะแบบ ไอไม่อยากให้ลูกมีลูกมีแฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหู
เลิศ
strict กับหนูอีก
แล้วอยากได้ลูกชายลูกสาวคะ
แน่นอนจริงๆนะได้หมดเลยแจ็คอย่างที่นันดาพูดอะมันก็มีข้อดีของทั้งสองเพศแต่ทางนี้ทางนั้นยังไงก็ อยากให้เขาเป็นคนดีเพศไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยก็ขอให้เขาแบบ เรียกว่าอะไรนะแบบ
แข็งแรง
ใช่แข็งแรงแล้วก็แบบอย่างที่บอกแหละเป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ยแล้วว่าอันนั้นน่ะคือ matter มากกว่าเพศ
ค่ะชมสามีหน่อยค่ะเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
พอจะเป็นคุณพ่อแล้วเปลี่ยนไปขนาดไหน
คุณพ่อแล้วเนี่ย
เอ้ยเขาดูแลดีนะ
บ้างฮะ
เออ
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
มุดมันเปลี่ยนเหรอ
ว่าไม่ได้อะไรนะ
มูดเปลี่ยนนะ
มุดเขาเปลี่ยนเหรอ
เฮ้ยเขาดูแลดีจริงๆก็ก่อนหน้าเนี่ยแนทจะมี
เออ
Family Trip กับครอบครัวใช่ไหมคะแล้วก็พอดีเขาจะไปขึ้นเขากันก่อน แล้วก็แนทก็เลยบอกเออแม่ก็เลยบอกเออหรือเราจะค่อยบินตามไปไหมเพราะว่า จะได้แบบเหมือนกับไม่ต้องอยู่ในเมืองคนเดียวอะไรเงี้ยเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยที่รักที่รักบินไปคนเดียวไม่ได้นะที่เราจะบินไปอ่ะเขาจะบินไปส่งแล้วก็บินกลับ ซึ่ง
ปกติไหม
ใช่ ไม่ปกติ
เออ
ปกติไม่ปกติ
ไม่ปกติเหรอ อุ้ย
ปกติตั้งแต่คบกันมา
ไปเลย
ไปรับไปส่งไม่เคยต่างคนต่างไปกันเองเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเออ
คนท้องอยู่ใช่ไหม
คนท้องแล้ว
คนท้องอยู่
อันนี้เขาจะบินไป
ก็
เราก็แบบ
ไปรับไปส่งว่า
เลิศ
ส่ง พอดีมันเป็น Family Trip ของครอบครัวเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวไอ้บินไปปุ๊บไอ้ก็บินกลับเลยแจ็ค
หรอแล้วเราก็ทำด้วย
เปล่าเราก็เลยบอกว่าสุดท้ายเราก็เลยคุยกับครอบครัวว่างั้นเราบินไปพร้อมกันละกันแล้วเราไปอยู่ที่นู่นเลยเขาจะได้ไม่ต้องบินไปใช่บินไปบินมา
เตรียมรับขวัญลูกไงไหมคะ สร้างห้องอะไรใดๆ
ของเต็มห้องเลยตอนนี้
หรอ
ของ
ใช่เยอะมาก
เยอะมาก
เอา
แน่นเลยเติมแบบของแน่นห้องเลย
ไหนบอกไม่อยากมีลูก ไม่อยากมีลูกเพราะ
ไม่เพราะมันมี
ก็
กลับ
มีคนเอามาให้เยอะด้วย
ทั้งสปอนเซอร์ทั้งครอบครัวทั้งแบบคนให้ของเยอะมากอะไรเงี้ย เต็มห้องเลยตอนเนี้ย ยังไม่รู้เลยแบบตกใจเลยว่าเฮ้ยเด็กมันต้องใช้ของเยอะอย่างนี้เลยเหรอ
แพงด้วย
คือแบบ
ใช
แปลก่มากนี่คือเพิ่งรู้ว่าแบบ ของใช้ของเด็กนี่แพงมาก โคตรแพงเลยคือแบบตกใจเลยอะแบบ แบบแต่ เอาจริงๆนะผมก็ยังไม่ คือผมคิดว่ามาถึงจุดเนี้ยเราจะ เหมือนเราจะรู้แล้วว่าความรู้สึกของการเป็นคุณพ่อมันเป็นยังไงแต่เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะ
ยังไม่รู้สึกเหรอ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้แบบต้องทำยังไง
คือยังคุยกันอยู่สองคนว่าแบบที่รักเราจะ เป็นพ่อแม่ยังไงกันเนาะอะไรเงี้
เออ
ยังไม่ได้
ใช่
ยคือแบบ
วางแผนเลย
คือไม่แผนมีหมด
เออ
ไอ้ทุกอย่างเรารู้หมดทุกอย่างแต่ว่าไอ้ความรู้สึกของตัวเราที่จะเป็นพ่อคนอะ มันเหมือนยังไม่ตกผลึกอะ
อ๋อ
ก็ยังนึกไม่ออกคือเรื่องดูแลเรื่องการเลี้ยงดูอะไรเงี้ยไม่ห่วงเลยไอ้ศักยภาพตรงนี้เราเชื่อว่าทั้งนัดกับผมนี่คือเหลือเฟือแล้วก็มีครอบครัวใหญ่ทุกคนพร้อมที่จะช่วยดูแลอยู่แล้วแต่ไอ้ความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีๆเราจะเป็นพ่อเนี่ย มันแบบคือพอเราไม่เคยคิดมาในชีวิตเลยไงมันก็เลยแบบ พอยิ่งใกล้ผมก็รอให้วันนั้นมันเกิดขึ้นอาจจะต้องแบบเห็นตัวเขาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เห็นปุ๊บคิดว่าน้ำตาจะไหลไหม
เข้าห้องคลอดได้ไหมคะ
อ๋อ ผมน้ำตาแตกอยู่แล้วผมเป็น
โอ้
หรือว่าแต่งแต่รู้แล้วว่ามีลูก
เขาเป็นคน sensitive
คนแบบดูหนังร้องไห้แบบร้องไห้แบบ
เออ
ลุกไหม
ต่อมน้ำตา
ลูกเหรอพี่ก้อย
เข้าห้องคลอดได้ไหมคะคิดว่ามี plan ไหมคะภาพนั้น
เออเข้าห้องคลอด
ก็รู้สึกว่าต้อง
เข้า ตั้งเข้าด้วยกัน
ถ่ายรูปกับลูก
แต่เขาให้แบบ
เขาให้
โอ้ยพอเข้า
พ่อเข้า
ทำใจแล้วพ่อทำใจแล้ว
ใช่
ให้พ่อเข้า
พ่อเพิ่งรู้
สามีต้องเข้าค่ะ
ไม่มันจะน่ากลัวป่ะ
ไม่น่า
เอา
ชั่วโมงนั้นไม่น่ากลัว
ก็ไม่ต้องมองสิ
คือเราอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงเขาให้
แล้วแต่ด้วย
แล้วแต่เลย
ใช่
อ่า
อยากเก็บอยาก
เพราะเผื่อเก็บ moment เลยพี่เออ
หมายถึงว่าส่วนใหญ่เขาจะอยู่บนหัวไงอยู่ก็ไม่ต้องมอง
อ๋อโอเค
อ๋อเห็นหมดเลย
ใช่แล้วแต่
เลือกเอาว่าจะอยู่ทิศบนทิศล่าง
จะอยู่อะไรอย่างงี้
อ่าโอเคโอเค
อาจจะอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
เออจะอยู่ข้างหรือ
เฮ้ย
เก็บ moment ไป
จะอยู่
ต้องไปด้วยกันสิ
ไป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 
โอ้ย
เหมือนพ่อเพิ่งรู้ว่าจะต้อง
อะไร
เคยรู้ไหมคะว่าแบบมี
รู้
มันมีอะไรแปลกๆหลายอย่างที่เราแบบเอาจริงๆคือเรารู้ว่าต้องทำอะไรแต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่เราพูดถึงมันอาจจะยังไม่ได้ย่อยมั้งเลยมันก็ยังแบบพอถามมาผมก็ยังมีแบบ
เออเออ
จริงเหรอ
ความงงๆอยู่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบจับท้องแล้วแบบบางทีเขาเตะหรือเขาดิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบเฮ้ย
นั่นแหละลูกเรา
มีอะไรอยู่ในท้อง
ไม่แต่ baby ตอบสนองกับเขาเยอะก็คือเวลาเขาอ่านนิทานให้ฟังแล้วพอตั้งแต่เขาเริ่มอ่านมาเนี่ยเป็นอาทิตย์อะหรือคุยด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยพอทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงพ่อเขาจะติด
ก็ อืมอืม
แต่พอพ่อจับปุ๊บก็จะหยุด
เออแปลกเนาะเคยเห็นพวกมีมมาที่แบบพอลูกดิ้นอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ
พอพ่อจับ
แล้วแบบพอแบบแม่แบบพ่อลูกลูกดิ้นแล้วแต่พ่อมาถึงแล้วแบบมันนิ่งเลยเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มาดู
จริง
เอาแล้วคุณแม่ล่ะคะใกล้คลอดแล้วตื่นเต้นขนาดไหนคะ
เอาจริงๆไหมคะน่าจะไม่มีเวลาตื่นเต้นเลยตอนเนี้ย เออตอนนี้นะยังพยายามตอนนี้นะพยายาม manage เคลียร์งานทุกๆอย่างให้เสร็จ สิ้นปีนี้อะไรเงี้ยนะจะได้แบบ เพราะว่านัดคลอดต้นปีหน้าใช่ไหมคะนัทก็พยายามจะตั้งใจจะพักและมกราก็ตั้งใจว่า จะลาคลอดก็เลยตอนนี้นัทก็ยังเคลียร์งานทุกสิ่งทุกอย่าง
เคลียร์งานอยู่
โอ้ยนี่เขา
ใน 26นี้ก็มีแฟชั่นโชว์อีกงานหนึ่งใช่พี่แจ๊ค
อยู่นิ่งไม่อยู่
อ่ะบ่น เมียหน่อยอ่ะบ่นเมียหน่อย
เขาอยู่นิ่งไม่เป็นหรอก
เอออ่ะ
อยู่นิ่ง
เอาจริงๆแบบ
ได้อยู่ได้
แบบ คือผมว่าถ้าเขาอยู่นิ่งอ่ะเขาจะเครียด
อ๋
อ่
เขา
อดี
า
จะแบบ
กว่า
อึดอัดอ่ะ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแหละก็เป็นตัวเองไปอะไรเงี้ย
เราก็มาดูแลไปเนาะ
ก็แค่ระวังเรื่อง physical เฉยๆก็คุยกับหมอแบบอะไรที่ทำได้ก็ทำไปอะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าจะให้เขานอนอยู่เฉยๆอยู่บ้านก็ impossible เป็นไปไม่ได้
เพราะเท่า
ผมว่าคลอดมาก็แป๊บเดียวก็กลับไปทำงานอ่ะใช่ไหม
จะลุยงานเลย <laughs> อย่างนี้
เพราะเท่า
อืม
ไม่แต่ก็
ที่ดูนี่คุณแม่คือคล่องแคล่วว่องไวมาก
active
ปัดเปรียวมาก
ไม่แต่ก็พยายามดูแลตัว
ใช่ใช่
ปัดเปรียวมาก
เองอยู่
หมอเขาบอกให้ชิลๆแต่ผมเห็นเดินเดินเดินแบบ
ไม่แต่แนทก็พยายามดูแลตัวเองค่ะก็คือแบบอย่างอาหารอย่างเงี้ยก็มีนักโภชนาการที่คอยให้ถ่ายรูปให้ดูทุกวันก็พยายามกินโปรตีนให้ครบกินอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็พยายามแบบ อย่างกับน้องเงี้ยแนทก็แบบให้พยายามให้ฟังเพลงเปิดบทสวดมนต์ให้ฟังทุกคืนอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะแบบเพราะเรารู้ว่า energy เรามันสูงไงก็พยายามจะ
เราก็ต้องคอย เราก็ต้องคอยแบบเตือน
slow เขา down
Calm down calm down
เตือนแบบเออ relax หน่อยบางทีแบบเหมือนแบบ เขาต้องดูแลแบบเขาเป็นคนแบบ detail ใช่ป่ะแบบ ดูแลทุก detail เองก็ บางทีเขาก็ไม่รู้ตัวเขาคุยโทรศัพท์เขาก็แบบมึงอันนี้ได้ยังอันนั้นได้ยังติดต่อยังอันนี้เราก็ต้องคอยแบบเอ
ถูก
คอยปรามเวลาเขาเครียดใช่ไหมพี่
อ
เราชมไหมอัน
relax ตลอด
คอยปรามเวลาเขาเครียดใช่ไหมครับ
นี้ชม
ใช่ใช่ก็แบบ
อันนี้วางเลิกคลอดหรือว่ายังไงคะหรือเอาเลิกตามสะดวก
หรือตามคุณหมอ
ก็จริงๆคุณหมอเขาจะอย่างเวลาเพิ่งอย่างนั้นอะเราก็เพิ่งรู้นะอย่างหมอเขาก็จะให้ timing มาว่าสมมติ ถึงกำหนดคลอดเนี่ยได้ช่วงนี้ถึงช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็สามารถจะเลือกวันได้ในแค่ช่วงนั้นอะไรเงี้ยแต่ของแนทอะแนทก็แบบดูไว้เกือบทุกวันเลยก็แบบเหมือนแบบให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย
แต่สมัยนี้มันเหมือนแบบเขาแทบจะเลือกเป็นแบบ นาทีวินาทีได้เลยนะ
ล็อกเวลาได้เลย
ใช่ของเรามีล็อกไหมคะ
เห็นว่าเขาได้ขนาดนั้นเลย
ของเรามีแบบมีล็อกไหมคะซีเรียสไหมคะจะ
หรือเราซีเรียส
เราดูหมดทุกอย่างครับ
ดูเลิกคลอด
เออเลิศ
แต่ก็ประมาณนึง
ทุกหมอฮะ
ทุกศาสตร์เลย
หมอทุกศาสตร์ดูให้หมด
ทุกศาสตร์ประมาณ
อ๋อหมอดูเหรอ
นัดขอนะขอแก้ข่าวเลยเนี่ย
ว่า
ไม่มูเมียผมไม่มูไม่มูเอาไหนๆแก้ให้เลยโอ
ตอนที่
อ๋อ
ตอนที่เขาตอนแรกเชอที่ข่าวออกไปว่าทองเงี้ยแล้วเขาก็พูดถึงเยอะมากแบบไปถึงว่าก็จะมีคนโทรมาถามว่าแกพี่นาดาบอกว่าครั้งเดียวติดเลยคือไหว้ที่ไหน
โอ้โห
อ๋อ
ถามแบบเยอะมากนะบอกว่า
เคลียร์ข่าว
เคลียร์ค่ะ
ใช่นะไม่ได้บนเลยแล้วก็อย่างที่เรา ครั้งเดียวติดเนี่ยค่ะนายก็ยังตกใจอยู่เหมือนกันก็คือ จริงๆนะก็ขอพรพระที่เป็นพ่อบุญธรรมที่เป็นพระแล้วท่านก็เหมือนแบบเหมือนประมาณว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของเราเนาะท่านก็ให้น้ำมนต์มากินเป็นฤกษ์เป็นชัยเป็นสายสิญจน์แค่นั้นก็เหมือนกับขอพรคล้ายๆขอพรแม่แล้วก็ วันที่นับไปใส่ลูกค่ะแม่เขาก็เอาสร้อยทองเนี่ยมาใส่ให้เขาก็บอกว่าตอนที่ คุณแม่ท้องแนทอะ คุณยายก็มาใส่สายสิญจน์ให้แล้วว่าวันที่แบบแนทใส่ลูกอะแม่ก็เลยมาใส่สร้อยทองให้เหมือนกัน ก็เลยเป็นเหมือนกับนั่นรู้สึกเป็นเรื่องที่อบอุ่นใจมากกว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไปบนบานอะ
มูจริงจัง มูจริงจังใช่ไหมพี่นัท
อ่าไม่ได้
เคลียร์ข่าวนะเอออ่ะ
โอเค
เนาะอ่ะยินดีด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ